เปิดไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ ปิดไฟ เปิดไฟ Space Wagon หล่อๆ ไฟหรี่ แรปเตอร์นะครับ ในวันที่ 12 เมษายนนะครับ Mitsubishi Space Wagon ไฟเดิม โรงงานความสว่างได้ประมาณนี้ นะครับ ไฟต่ำได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะลองดูไฟสูง โคมเปลี่ยนหน้าเลนส์มาใหม่แล้วนะ แต่ว่าไฟยังไม่สว่าง ฟิล์มค่อนข้างมืด นี่ 70 เซนนะครับ เดี๋ยวดูไฟสูง โอเคเดี๋ยวติดตั้งใหม่แล้วมาดูความสว่างนะครับ ว่าต่างกันประมาณไหนนะครับสำหรับ Mitsubishi Space Wagon ลุยเลยครับ อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Mitsubishi Space Wagon นะครับ อันนี้ลูกค้าเคยเปลี่ยนหน้าเลนส์มาแล้วนะครับ มาติดตั้งไฟหน้าเป็น Biled รุ่น Raptor นะครับ ขอไฟหรี่หน่อย นี่ครับไฟหรี่ 7D คริสตัลนะครับ เส้นคมๆนะครับ ความสว่างกลางวันก็ไม่แพ้แดดนะครับ สวยงามตรวจสภาพผ่านปกตินะครับ ไฟหรี่ตัวนี้ก็แถมให้นะครับ2จุดเลยไฟวงแหวนด้วยไฟหน้าหน่อย เรามาดูความสว่างไฟหน้านะครับเมื่อเทียบกับตอนมานะครับนี่ นะครับ ของตอนมาดูไม่รู้เรื่องอันนี้ยิงเป็นลำเลยนะครับ ไฟสูง ไฟสูงก็จะทำงานควบคู่กับของเดิมรถนะครับ ก็คือติดทั้ง2ช่อง นี่นะครับ ขอไฟสูงก่อน นะครับ ไฟต่ำ นี่นะครับทำงานควบคู่กันทั้ง2ช่องเลย สว่างคมถูกกฎหมายนะครับ ไม่ฟุ้งอย่างตาชาวบ้านนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าบนถนนนี้จะสว่างประมาณไหนนะครับ โอเคลุยกันต่อ นี่ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนถนนในซอยแล้วนะครับ รถ ฟิล์มค่อนข้างมืดมากนะครับ ดูครับ ความมืดคือมืดจัด นี่ครับ Biled Raptor ของเรานะครับ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยครับ ดูความสว่างแสงจะออกโทนเหลืองนะครับ ไม่ขาวนะครับ เจอฝนถนนดำคือจบแน่ๆ ขอไฟสูงนะครับ ไฟต่ำครับ โอเค ยิงไกลมากนะครับ สุดซอย เดี๋ยวเราลองมาดูผ่านฟิล์มบ้างนะครับ ว่า ฟิล์มมืดขนาดนี้นะครับ เมื่อเราขึ้นไปบนรถแล้วนี่ แสงจะหายไปเยอะไหมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูผ่านมุมมองคนขับ เดี๋ยวมอไซค์พ้นสุดซอยแล้วเราค่อยเปิดไฟสูงรอเข้าไปก่อน นี่ครับ กว้างเต็มลำไม่ฟุ้งไม่แยงตานะครับ การันตี 100% นะครับ คันนี้มีเปลี่ยนฝาครอบไฟหน้าแล้วก็ไฟหน้า Biled Raptor นะครับ คู่หนึ่งจบเลย ไฟสูงครับ นี่ ไฟต่ำครับ โอเค โอเคนะครับ ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับบาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรีนะครับ อันดับหนึ่งเรื่องไฟหน้ารถยนต์ในชลบุรีนะครับ สวัสดีครับ